บ่มีทางไปกินข้าวมายังเคยอยู่เขาไปอยู่ข้างในมาอยู่บ่
เคยเข้า
ขอหายัง
พยายามลักทรัพย์
พยายามลักทรัพย์กับยาเสพติดของดีตัวนี้มาหากูเนี่ยมึงเพิ่งออกจากคุกมาเลยบ่นี่มาให้มาเฮ็ดหยัง
มาขอ อาศัย
มาขออาศัยโอ้ยมึงเห็นหยังเป็นแน่ก่อนติดคุกมึงเคยเห็นหยังแน่
ก็ มีพื้นฐานหลายอย่าง
พื้นฐานหลายอย่าง หลายอย่างก็คือลักของชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์แม่นบ่พื้นฐานนี่แล้วลูกผู้ชายสิเป็นคนดี
ครับ
สัญญาบ่
สัญญา
บ่ได้จับมือกูจับง่ายๆเด้ แต่ขันจับแล้วต้องรักษาสัญญาเด้ เป็นคนดีของสังคม กูให้โอกาสมึง มาได้ใส่
สกลครับ
ฮะ
สกลครับ
สกลนคร
ครับ
โอ้มาคำมามือถึงมาในหอจังมงนี่
ผมมาแต่วันแล้ว
มาแต่มือว่าน
ครับ
มาอย่าง
บ่มีทางไป
มึงมีทางไปมึงมีบัตรอยู่บ่นี่ มึงกินข้าวมายัง ฮะ
นี่แหละครับ
กินแล้วซื้อยัง
แม่น
อายุ
29 ปี
29 ปี ไล่เต็มโตเลยเคยอยู่ข้างในมาบ่
อะไรครับ
เคยอยู่เขาไปอยู่ข้างในมาอยู่บ่นี่
ครับ
ฮะ
เคยเข้าครับ
ขอหายัง
พยายามลักทรัพย์ครับ
พยายามลักทรัพย์
กับยาเสพติด
ลักทรัพย์ กับยาเสพติด ของดีตัวนี้มาหากูนี่มึงอยู่บ้านไหนอำเภอไหนใส่บัตรประชาชนมึง
บ่มีครับ
ถ่ายเป็นหลักฐานนะ
มีแต่หมายปล่อยกับทะเบียนบ้าน
มึงเพิ่งออกจากคุกมาเลยบ่นี่
บ่ครับออกมาโดนแล้ว
ฮะ
แต่บ่มีเวลาไปเฮ็ดครับ
หมายปล่อยเอาหมายปล่อยมาดิ เลยถ่ายเป็นหลักฐานไว้ออกจากเรือนจำมาออกจากคุกมาบ่มีหม่องไป
อันนี้ทะเบียนบ้านครับ
ทะเบียนบ้าน
อันนี้หมายปล่อย
หมายปล่อยขอหายังนี่ออกมานี่ ฮะ
พยายามลักทรัพย์กับ
มึงไปลักหยังของเขามึงไปลักหยังเขา
บ่ได้เอาครับ
ฮะ
บ่ได้เอา
ตีจะปี
ปี 10ครับ
10บ่ได้เอาสารคือลงโทษ
แต่มันภาพมันฟ้องครับ
ฮะ
หลักฐานภาพครับ
ก็นั่นแหละมึงสิบ่พยายามจังไดมันลักทรัพย์ได้นี่
ก็เขาลงจั่งซั้นนะครับตามสำนวนคดี
ตัดสินจำคุก1 ปี 10 เดือน ชื่อนายยังนี่ นายสุทธิพงษ์หรือแฟรงค์บุราณสาร อำเภอสว่างแดนดิน มาให้มาเห็นหยัง
มาขอ อาศัยนี่แหละครับ
มาขออาศัยโอ้ย นี่มานี่ สวัสดี ออกจากเรือนจำมากับมาหากูนี่นะ โอ้
อ้วน
มึงเห็นหยังเป็นแน่ก่อนติดคุกมึงเคยเห็นหยังแน่
ก็ มีพื้นฐานหลายอย่าง
พื้นฐานหลายอย่าง หลายอย่างก็คือ ลักของชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์แม่นบ่พื้นฐานนี่
อันนั้นบ่แม่นลืมไปเบิดแล้วครับ
ฮะ
เศร้าเบิดแล้วครับ
พื้นฐานมึงเคยเห็นหยัง
ก็ทำงานสุจริตครับพวกก่อสร้างพวกเกษตรกรพวกนี้พอได้อยู่ครับ
มากมาคำเหมือนว่าพ่อกูเนาะโอ้ยจะแนวไหนเอากูถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเด้อถ้าเธอมึงไปก่อเหตุทางอุบลบ้านกูกูจะได้ดำเนินคดีมึงได้
ดีเลย ดีเลยครับ
ถ่ายหนามันชัดๆไว้ ชัดๆ สื่อนาย สุทธิพงศ์บุราณสาร มึงกินข้าวแล้วแม่นบ่
กินแล้ว
เอาเอกสารมึงทั้งเบิดณเวลานี้ที่มึงอยู่ในอุบลกูเก็บไว้ นะกูขออนุญาตเด้อ
ครับ
เก็บไว้ยามถึงเวลาค่อยเอา
โอเคครับ
โอเคมีลูกมีเมียหรอบ่
ก็ปลาเบิดแล้วครับ
ปาเบิดแล้วมึงซัวแม่นบ่
เนี่ย
ฮะซัวทางไหน
แม่น
ทางยาหรือลักของ
ลักของผมเซาแล้ว
ฮะ
เซาแต่โดนแล้วครับลักของ
บ่ยังสิว่าลักของแถวนี้บ่
ผมลักผมบ่ได้อยู่ฮอดปานนี้ดอกเขาเมี้ยนผมแล้วครับตั้งแต่มาเหยียบอุบล ผมมาแต่บ้าน
มึงมาในหมู่บ้านมึงไปนอนไส
นอนสถานีรถไฟ
นอนสถานีรถไฟ
ครับ
สถานีรถไฟอุบลนี่บ่
ผมนอนอยู่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ แล้วบัดนี้มาลงนี่เช้าปึ๊บผมก็เดินมาหาอ้ายอยู่ร้าน
เป็นหากูอยู่ร้าน
ครับ บัดนี้มัน สงสัยอ้ายบ่อยู่จั่งซี้นะผมก็เลย เดินอ้อมไปซี้ล่ะแล้วก็กลับไปสถานีรถไฟคือเก่า
เดี๋ยวกูคิดก่อนกูก็คิดบ่ออกว่ากูสิเฮ็ดจังไดดีกับมึง เบื้องต้นอ้ายก็เป็นห่วงมึงเด้อในฐานะเพื่อนมนุษย์ กูก็อยากให้มึงได้อยู่ในสังคมดีๆที่ดี นะ เวลาค่ำๆคืนมึงก็เข้าใจว่ามึงมาพึ่งใบบุญอ้ายคันกูสิทิ่มสิปามึงก็เป็นบาปเป็นกรรมกู
ครับ
เอาสิมึงแลกงานกูคนละกันนะ มึงถ่าโบกรถร้านไม่กูนี่ลูกค้ากำลังมานี่ นะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ ฮะรับรถเนี่ย จอดนี่คือร้านเขาร้านนี้ เข้าใจวะ เขาร้านกู นี่ จอดรถ เขาร้านกูบน90ยืนรับรถอยู่นี่เลยก็คือมองจอดนี่เห็นบ่มองจอดลูกค้าเห็นบ่ จอดได้หลายมันเหลือได้อีกจะขั้น1 2นี่ซ่อนนี่เลยเขาจอดปุ๊บเชิญครับเชิญครับ นะ เฮ็ดให้อ้ายเบิ่ง ว่ามึงเฮ็ดงานเป็นบ่ นะแล้วค่อยว่ากัน ส่วนที่พักที่นอนที่กินที่อยู่เดี๋ยวกูพิจารณามึงอีกเทื่อนึงมึงซื้อเหล็กซื้อแป้งเนาะ โบกรถให้ดี นี่ละทางรถเอาผ่านกูคันหนึ่งจอดได้มองนี่ก็จอดได้อีกหนึ่งอย่าให้ขวางอย่าให้ขวางประตูนี้
ครับผม
จอดนี่ นะเดี๋ยวลูกค้าเขาลังเขามา สัญญาลูกผู้ชายสิเป็นคนดี
ครับ
สัญญาวะ
สัญญาครับ
บ่ได้จับมือกูจับง่ายๆเด้
ครับ
แต่ขันจับแล้วต้องรักษาสัญญาเด้
ครับผม
เป็นคนดีของสังคมเอากูให้โอกาสมึง เอาเป็นว่ามึงนำหน้าที่โบกรถแล้วมื้อเช้าก็ค่อยไปย่างไก่ซอย อยู่หัน ย่างไก่แล้วฮอดยามแลงมาโบกรถ
ครับ
ตามนั้น
โอเคครับ
เดี๋ยวเรื่องเงินกูพิจารณาให้อยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ไป ตามนั้นเนาะ
ครับผม
ในลูกผู้ชายคุยกัน
ครับ
รู้เรื่องบ่นี่มึงรู้เรื่องว่ามึงมึนบ่นี่
รู้เรื่องครับ เพราะผมเข้าใจอ้ายผมฮักอ้ายเด้เดี๋ยวผมจะกล้ามา
ฮะ
ผมฮักอ้ายผมจะกล้ามาครับ
เออก็จังว่ามึงว่ามึงมาขอคำสั่นๆของมึงนี่แหละที่ว่าจะมาขอพึ่งใบบุญกูมาขันมากันเวลานี่มีรถบขสกูส่งมึงกลับแล้วตอนนี้มันดึก
ครับ
เออกูเลยอยากให้มึงลองพิสูจน์เจ้าของ เออแต่มึงกินข้าวอะไรแม่นบ่
ครับผม
เออเอาทำหน้าที่ ลัดรถ เดี๋ยวลูกค้ามานี่ เขามามึงยืนไฟฉายเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปเอาไฟฉายมาให้มันหน่อยเด้อ โบกโบกโบกไปหายืมไฟฉายมาโบกโบก มาเข้าร้าน อุบล90บาร์หรือไม่ครับค่าเข้าเชิญครับพี่สวัสดีครับเข้าใจปะ
อีก
ไฟฉายกับพี่โยมีอยู่ครับอ้าย
เอออย่ามึนนะยืนรัดอยู่นี่เลย
ครับ
เดี๋ยวกูเอาเสื้อร้านจอนนี่เฮ้ยมึงเสื้อร้านอุบล90บาร์มีปะ
อยู่กับพี่โยครับ
เออเอาไม้มันตัวหนึ่ง ใส่ เอาตามนั้นส่วนบัตรมึงยุบกู
ครับ
นะ แต่กูบอกแล้วกูให้โอกาสมึงแล้วกูก็ให้มึงเอา ทำหน้าที่ ให้ดี ลองเบิงบ่ได้คันบ่ไหวกับเมื่อเด้อ เออเท่านั้นล่ะ ตามนั้นตัว หูเรื่อง
รู้เรื่อง
เออนี่คือได้รับโอกาสจากกูแล้ว ถือว่าออกมาจากข้างในคันกูปล่อยมึงไปมึงก็สิไปลักของเขาอีกมึงอยู่กูนี่ล่ะ
ครับ
มึงห้ามลักของกูนะ
ว่า
เออบัตรประชาชนมึงเอ้ยทะเบียนบ้านมึงอยู่นี่นะ
ครับ ตามมันล่ะ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวให้ พี่น้องมาจากสกลนครวันนั่งมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้นำก็เดี๋ยวให้โอกาสมันให้ที่อยู่หมองนอนมันนี่รถมาเลยนี่แม่นเขามาหนีบ่ไปถามมึงไปเฮ็ดเบิ่งถ่ายเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเขาสิมาหนีบ่ เออเขามากลับรถ
ขับรถ
เขามากลับรถ เออ นี่ละหน้าที่มึงเองสิละเข้าใจบ่
ลองเที่ยวกัน
เออบ่เขาย่านครูเบิ่งแล้วเขาย่านมึงเดี๋ยวมึงไปเปลี่ยนเสื้อ
ครับผม
เข้าใจบ่เออเขาย่านมึง เออเขาไปขับรถ เอาตามนั่นละ โอเค รู้เรื่อง
รู้เรื่องครับ
เออเอาพี่น้องครับ ก็ไทยมาได้ใช้อีกนะครับสุดท้ายแล้วก็มาตั้งแต่จังหวัดสกลนครก็เดี๋ยวผมสิให้ เบื้องต้นก็ย่ามขึ้นก็เสมาโบกรถ ย่ามเช้าก็สิให้ไป ซอยย่างไก่มาหอดพ่อผมทราบข่าวจากพนักงานว่ามันนั่งขาผมโดนแล้วเลยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้อ่ะขอให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้ลำด้วยครับสวัสดีครับ